รายการนี้สามารถรับชมได้ทุกวัยค่ะ
เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร CP CP เติมชีวิตที่ดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนค่ะ เรายังอยู่ที่งาน Hothaido 2015 ที่โรงแรมแกรนด์มิเลเนียมนะคะ ตอนนี้ดิฉันได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ จากพณท่านเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยคุณชิเงคสึซาโตะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านทูตอยู่ที่เมืองไทยมา 2 ปีครึ่งแล้วนะคะ แล้วท่านก็มาเป็นประธานในงานในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เราก็ได้รับเกียรติต้อนรับอย่างดีจากเจ้าบ้านของเราคุณรุ่งนภาคำพยานะคะ ซึ่งก็เป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัท World Pro Travel นะคะ เป็นแม่งานในจัดการจัดงานในวันนี้สวัสดีค่ะพี่ตุ้ยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณคะ
วันนี้ขอบคุณพี่ตุ้ยมากที่เรียนเชิญท่านทูตมาร่วมรายการกับเราในวันนี้ด้วยนะคะเพราะว่าเห็นทราบว่าท่านทูตเองเนี่ยให้ความสำคัญเรื่องของการท่องเที่ยวระหว่างไทยกับญี่ปุ่นมาก
ยินดีมากๆเลยค่ะ กับญี่ปุ่นค่ะเป็นแบบสองทางเลยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ และในวันนี้ท่านมาเป็นประธาน
ทั้งไทยและญี่ปุ่น ในการเปิดงานค่ะค่ะ
ในการเปิดงานในวันนี้ด้วยนะคะ ท่านทูต do you like Thai food?
Oh, sure, of course.
Of course.
Yeah. I think yeah, Thai people can enjoy, Hokkaido food.
ฮอกไกโด food
Japanese people, yeah,
อ่า
can enjoy Thai food.
อ่
So
โอเค
both ways.
า
yeah it's mean culture exchange by
นะ ใช
Yeah,
่
food
ใช่เราแลกเปลี่ยนกันจริงๆ
ค่ะ
แล้วคนไทยก็คุ้นเคยกับอาหารญี่ปุ่นนะ
yeah.
ค่ะค่ะ
ชอบอาหารญี่ปุ่นมากแต่ว่า
ตอนนี้เนี่ยอาหารญี่ปุ่นแบบเป็นที่นิยมมากๆใช่ค่ะ
เป็นที่นิยมมากเพราะว่าเราจะเน้นเป็นเรื่องของอาหารสุขภาพค่ะแต่ว่าวันนี้เมนูอะไรที่พี่ตุ้ยและท่านทูตพามา
เราตอนนี้เราอยู่ที่บูธของเมืองฮิดากะกับเมืองชินฮิดากะ
ชม เมืองฮิดากะ
Mm.
ซึ่ง
อ๋อ
เป็นเมืองที่อยู่ติดกันนะคะแล้วที่เขาก็มีทั้งสถานที่ท่องเที่ยวและอาหารอร่อยนะคะเริ่มจากนี่เลยค่ะนี่คือวากิววากิวเนี่ยเราก็จะรู้จัก
อ๋อค่ะ อืม วากิว
はい。
จากเมืองโดโซเมชินาติคุดาไซ
もういいですか。はい、はい。じゃあ、
อันนี้เอาอิชิ
จะนุ่ม
อร่อยอร่อย
อร่อยนะคะส่วนใหญ่เราจะรู้จัก
อร่อย
อืมอืม
จากเมืองดังๆนะคะแต่ว่าที่ฮอกไกโดนี้ก็มีฟาร์มวา
อืม อืม
อืม
กิวหรือวัวญี่ปุ่นดีๆนะคะอยู่อีกมากเลยค่ะโดยเฉพาะ
อืม อืม
อืม
ที่เมืองนี้เนี่ยเมืองเป็นผู้เลี้ยงเอง
นุ่มมาก
ค่ะแล้วฉะนั้นเนี่ยการดูแล
อืม
control ในเรื่องของคุณภาพไม่ว่าจะเป็นลายของไขมันที่แทรกอยู่ในเนื้อนะคะ
ค่ะ
ทำให้มันมีความนุ่มละลายในปากนะคะ
และอันนี้คืออะไรคะพี่ตุ้ยคะ
นี่คือ เห็ดหอมคือเห็ดหอมนี่ก็จะมาจากฟาร์มออร์แกนิกเหมือนกัน
อืม อืม อืม
อ๋อค่ะ
ซึ่งหลายๆท่านได้ชิมแล้วนะคะบอกว่าโอ้โหนี่อร่อยมากๆเลย
อืม
อ๋อเป็นแล้วต้องเอามาปรุงถึงทานสดคะชิตาเกะเนี่ย
นะคะ อร่อยมากๆชิทาเกะเนี่ยทานง่ายๆเลยค่ะเอามาย่างเลย
อืม
อ๋อย่าง
สามารถย่างแล้วก็ถ้าเราชอบอยากจะ
เป็นแบบนี้เหรอคะ
up มันขึ้นมาให้มีรสชาตินะคะก็ใส่เพียงแค่อาจจะเป็นโชยุญี่ปุ่นหรือว่าจะเป็น
ค่ะ
ชีสหรือมายองเนสก็ได้
โอเค
ค่ะ อย่างนั้นลองชิม
นี่ก็ตา โอ้โห
เป็นเห็ดหอมที่ปลูกในฟาร์มที่เป็นแบบออร์แกนิกนะคะ
อ๋ออร่อยอ่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยมาก
คือมีหลาย ๆ ท่านเลยนะคะ ชื่นชมว่าเห็ดหอมจากเมืองฮิดากะเนี่ยเป็นเห็ดหอมที่มีคุณภาพแล้วก็ สดอร่อยมากกว่าที่เคยรับประทานมาเลย
ร้อน
นอกจากนี้ อันนี้คือปลาชิชาโมะหรือว่าปลาไข่ที่ คนไทยเรารู้จักกันนั่นเองนะคะ แต่ว่าสังเกตดูค่ะปลาตัวใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็ชิชาโมะอันนี้เนี่ยเป็นปลาชิชาโมะที่เป็นปลาธรรมชาติไม่ใช่ปลาเลี้ยง ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยปลาชิชาโมะจากเมืองนี้ มีชื่อเสียงโด่งดัง
นะคะขอบพระคุณมากๆสำหรับท่านชิเงคัตสึซาโตะเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยนี่ก็โตก็สมาสตา ค่ะเอาแล้วค่ะนี่ขอบคุณพี่ตุ้ยด้วยนะคะคุณรุ่งนภาคำพยาค่ะหมดเวลาแล้วเราสามคนและท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครัวอาเซียน
แม่ไหนๆก็มั่นใจอาหารสด CP
แม่บ้านค่ะ แม่ครัวค่ะ แม่ศรีเรือนค่ะ แม่ยกค่ะ
แม่ยายค่ะ
คนนี้ แม่ทูนหัว
แม่ไหนๆก็เลือกใช้อาหารสดสะอาดจาก CP
เนื้อไก่ที่เลี้ยงโดยไม่ใช้ฮอร์โมนค่ะ
หมูสดที่เลี้ยงโดยไม่ใช้สารเร่งเนื้อแดงค่ะ
ไข่ไก่สดสะอาดค่ะ จากไก่ที่เลี้ยงโดยไม่ใช้ยาปฏิชีวนะ
แม่บ้านนับล้านมั่นใจ CP CP เติมชีวิตที่ดี